ชมไปพร้อมๆกันเลย
นาชา มาแล้วค่ะ
ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ดูสิเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าทีเล็กสองตัวเนี้ยเหมือนกำลังจะทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ว้าวทุกคนเจ้าทีเล็กคลอดลูกออกมาเป็นไข่ ทีเล็กคลอดลูกเป็นไข่ได้ยังไงแต่ก็ช่างมันเถอะนี่มันไข่ทีเล็กของจริงเลยนะเนี่ย ไดโนเสาร์ เราจะมีไดโนเสาร์ตัวใหม่แล้ว
สัตว์ประหลาดสุดเท่มาแล้วจ้า วันนี้มีเรื่องราวสนุกสนุกมาให้ชม <laughs> ฝากไข่ไปเลี้ยงใบหนึ่ง
เดี๋ยวนะทุกคน เหมือนว่าเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกมันทิ้งอะไรลงมาจากยาน UFO ของมันน่ะ นี่ไงตกลงมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะ มันเป็นรูปร่างเหมือนไข่เลยอ่ะหรือว่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะ
อันนี้ไข่อะไรอ่ะเด้งขอละกันเด้งว่ามันน่ารักดี เด้งจะเอาไปไว้ที่ฟาร์ม มามะมามะเจ้าไดโนเสาร์น้อยเดี๋ยวเด้งจะฟักเองมันต้องออกมาเป็นไดโนเสาร์น่ารักหรือเป็น ฮิปโปไดโนเสาร์กันแน่ ตัวอะไรอ่ะเด้งไปก่อนดีกว่าน่ากลัวชะมัด
แย่แล้วทุกคน ไข่ที่หมูเด้งเอามามันฟักออกมาเป็นลูกเอเลี่ยนนะ
S DJ.
หุ่นยนต์โกโกวาเอเลี่ยนมาข้างหลังแล้วเนี่ยอย่ามัวแต่เต้นสิ แย่แล้ว เจ้าเอเลี่ยนอ่ะมันจับหุ่นยนต์โกโกวาเราไว้แน่นเลย หุ่นยนต์โกโกวาเราถูกกิน จนระเบิดไปแล้วทุกคน ทำยังไงดีล่ะเนี่ยและอย่างเงี้ยใครจะปกป้องฟาร์มของเราล่ะ ลาบูบูลาบูบูหุ่นยนต์โกโกวาถูกเอเลี่ยนจับกินไปแล้วมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังระวังด้วย โอ้โห มันจับ ลาบูบูเรากินซะแล้วเจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ยอย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์ของเราอ่ะ ก็จะถูกมันจับกินไปด้วยเหรอไม่นะไดโนเสาร์หันไปแล้ว ไม่ทันการซะแล้วทุกคนเจ้าเอเลี่ยนอ่ะมันจับไดโนเสาร์กินแล้วก็ แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดแมงมุมหัวฟักทอง
มาให้จับกินซะดีๆเจ้าพวกไดโนเสาร์ จะกินละนะ อร่อยสุดๆไปเลยเจ้าทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์เนี่ยเนื้อมันนุ่มสุดๆเลยว่ามา งำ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 ฮ่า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  อร่อยจังเลย ได้เวลาแยกร่างฮ่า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 
แย่แล้วเจ้าปีศาจแมงมุมหัวฟักทองมันไล่กินไดโนเสาร์เราแล้วก็แยกร่างหมูเด้งรีบมาช่วยอย่างด่วนเลยนะ
ได้เวลาแปลงร่างแล้วสิ
แล้วนี่หมูเด้งเรียกชุดเกราะมาทำไมเนี่ยหรือว่า หมูเด้งใส่ชุดเกราะไอรอนแมนพร้อมลุย
มาเจอกับเด้งหน่อยเป็นไงในชุดไอรอนแมน พลังลูกไฟทำลายล้าง
คิดว่าข้าจะกลัวแค่หมูเด้งใส่เกราะหรือยังไงเข้ามาเลย เกียกา ฝากไว้ก่อนเถอะ
สุดยอดไปเลยหมูเด้งเอาชนะปีศาจแมงมุมได้แล้ว
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกเด้งยังมีพลังซ่อนไว้อีกเยอะ รับพลัง เด้งหน่อยเป็นยังไง
เข้ามาเลยพลังอะไรข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้นนั่นแหละฮ่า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  ลอยละเลี้ยวเลยเรา น้อยนะแก คิดว่าข้าจะแพ้ง่ายๆหรือไง รับพลังข้าไปบ้างเถอะ
หมูเด้งระวังด้วยมันปล่อยพลังไฟฟ้าจากตามาทางนี้แล้ว แย่ซะแล้วอ่ะบอกไม่ทัน ไอรอนแมนหมูเด้งอ่ะระเบิดหายไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เด้งยังมีทีเด็ดอีก
ว้าวดูเหมือนสไปเดอร์แมนจะมาช่วยพวกเราแล้วนะเนี่ย ปีศาจแมงมุมฟักทองต้องเจอกับฮีโร่แมงมุมของเราหน่อย
คิดว่าข้าจะกลัวสไปเดอร์แมนหรือยังไง
โอ้โหเจ้าแมงมุมฟักทองมันปล่อยพิษใส่ไอ้สไปเดอร์แมนเรา แย่ซะแล้วแหละสไปเดอร์แมนเราโดนพิษไปเยอะเลยอะจะไหวไหมเนี่ย สุดยอดสไปเดอร์แมนจับได้แล้วแล้วก็ ทุ่มลงไปเลยอย่างนั้นแหละสไปเดอร์แมน โอ้โหทุ่มสองครั้งเลยนะเนี่ย ยังไงยังไง โอ้โหสไปเดอร์แมนจับเฟี้ยงปีศาจแมงมุมปาขึ้นไปบนท้องฟ้า
เตรียมตัวเผ่นหนีก่อนดีกว่าเราท่าทางจะสู้ไม่ได้ซะแล้ว อะไรอะไรเสียงดังฟิวฟิวอะไร จะกระเด็นมาทางนี้ทำไมเนี่ย
แล้วลาบูบูโกโกวาและหมูเด้งก็นำหม้อสมบัติกลับมาที่ฟาร์มแห่งนี้พร้อมกับว่า จะเปิดแต่ว่าโกโกวาคิดว่ามันจะเป็นซอมบี้เหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย หุ่นยนต์โกโกวากับลาบูบูก็เลยรีบวิ่งหนีออกไป แต่ว่าหมูเด้งนี่นะสิ จะคิดยังไงนะ
มันต้องเป็นสมบัติแน่ๆเลย หรือว่าจะเป็นสับปะรดแสนชอบของเรา หรือว่าจะเป็นของขำงานเนี้ยเด้งรวยเละคนเดียว เด้งเปิดดีกว่า เด้งเปิดแล้วนะ นี่แน่ ไม่ออกเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ นี่แน่ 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 นี่แน่จะออกไหมเจ้าหม้อนี่แตกยากแตกเย็นซะจริงๆ สมบัติของเด้งมาแล้วยาฮู ไม่ใช่แล้ว นี่มันซอมบี้นี่นะ เด้งไปก่อนดีกว่า
แย่แล้วทุกคนน้องหมูเด้งเปิดหม้อปีศาจออกมาได้เหล่าซอมบี้เต็มเลยอะและเหล่าซอมบี้เนี่ยก็ออกไปไล่จับกินไก่ในฟาร์มของเราแล้วก็ไดโนเสาร์ในจูราสสิกพาร์ค โอ้โหแล้วเจ้าตัวเนี้ยอย่าบอกนะมันจะมาจับไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์เรากินเนี่ย นั่นไงมันกินไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์เราใหญ่เลยน่ากลัวชะมัดเลย แย่แล้วล่ะลืมไปว่าหม้อปีศาจผีสิงอ่ะเราไม่ได้ขุดมาแค่หม้อเดียว นี่มันอีกหม้อนึงเหรอเนี่ย นั่นไงเหล่าซอมบี้ออกมาจากหม้อปีศาจผีสิงอีกเพียบไปหมดเลยแล้วงานเนี้ยใครจะมาช่วยสัตว์ต่างๆในฟาร์มแล้วกัน ว้าวนี่มันลาบูบูอัศวินขี่ไดโนเสาร์บินได้นี่นา ออกมาจัดการเหล่าซอมบี้ช่วยกันดีกว่าลาบูบูอัศวิน ยังไม่พอเพียงเท่านั้นเราขอกำลังเสริมไปที่หุ่นยนต์โกโกวา ดูลูกกระสุนหุ่นยนต์โกโกวาสิใหญ่เท่าบ้านเลยเนี่ยโอ้โหซอมบี้โดนดอกเดียวเสร็จระเบิดทั้งแก๊งแน่นอน ไหนไหนเจ้าซอมบี้อยู่ไหน แย่แล้วทุกคนเจ้าซอมบี้ตัวนี้มันออกไล่ล่าสัตว์ในฟาร์มเราใหญ่แล้วหุ่นยนต์โกโกวารีบจัดการมันเลย อย่างนั้นแหละ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าซอมบี้ตัวนี้มันจะเก่งน่าดูอ่ะมันหลบกระสุนเราได้หมดเลยอ่ะเนี่ยหนำซ้ำยังพาพวกมาอีกเพียบไปหมดเลย โดนโกโกวารีบจัดการเร็วซอมบี้มันเข้ามาอาละวาดในเมืองเพียบเลยยิงมันยิงมัน แต่ดูเหมือนว่าหุ่นยนต์โกโกวาจะถูกเหล่าซอมบี้กัดกินเอาซะแล้วและหุ่นยนต์โกโกวาก็แปลงร่างเป็นซอมบี้ซะเองเหรอเนี่ย ขนาดหุ่นยนต์โกโกวายังถูกมันแปลงร่างเป็นซอมบี้ได้เลยเนี่ย ลาบูบูฝากจัดการเหล่าซอมบี้ที่บุกเมืองด้วยนะอย่างนั้นแหละฟันมันให้ยับไปเลยสุดยอดมันต้องเจอท่าไม้ตายของลาบูบูหน่อยเป็นไง เอ๊ะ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  แล้วทำไมเจ้าซอมบี้เหล่านี้ มันกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้แล้วเนี่ย แย่แล้วและลาบูบูอัศวินเรารู้ตัวหรือยังว่าเจ้าซอมบี้มันกลับมาใหม่อีกแล้ว แย่แล้วมันมาทางนี้แล้ว เสร็จมันแล้วอะลาบูบูอัศวินแล้วอะถูกมันกัดอีกแล้ว และก็แปลงร่างเป็นลาบูบูซอมบี้อะเนี่ย ไม่ได้การแล้วต้องขอกำลังเสริมไปทางหมูเด้งหน่อย
อย่ามาจับหนูนะเอ้ยซอมบี้เพียบเลยวิ่งไปทางไหนดีละเด้งเนี่ยซอมบี้วิ่งไล่ตามเด้งกันเพียบเลยใครก็ได้ช่วยเด้งทีมีแต่ซอมบี้ตัวหน้าตาน่าเกลียดทั้งนั้นเลย ไม่ไหวแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยชนอะไรเข้าเนี่ย โอ้โหเด้งไปก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว
โอ้โหจะขอกำลังเสริมจากหมูเด้งมาช่วยซะแล้วแต่ว่าหมูเด้งก็จะวิ่งหนีซอมบี้ไปรอบโลกแล้วนะเนี่ย
แม่
ตั้งใจพูดหน่อยหมูเด้งแม่ฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
ซอมบี้
ดูเหมือนว่าแม่หมูเด้งจะเข้าใจสิ่งที่หมูเด้งสื่อสารแล้วนะ และแล้วแม่กับลูกก็เดินทางออกไปยัง อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ แม่กับลูกก็เลยเดินทางไปที่ทะเล แล้วก็ พากันดูดน้ำทะเลได้ แม่หมูเด้งและลูกก็ดูดน้ำทะเลเข้าไปในปากแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และทั้งสองคนนั้นก็ขึ้นไปอยู่บนยอดเขาสูงสุด แล้วก็ สุดยอดไปเลยเพิ่งรู้เนี่ยว่าซอมบี้มันแพ้น้ำทะเล ยังมีอีกตรงนี้ตรงนี้รีบพ่นน้ำมาเร็ว สุดยอดน้ำทะเลช่วยชำระล้างซอมบี้ไปหมดแล้ว น้องหมูเด้งวิ่งระวังระวังนะ นั่นไงพูดไปทำขาดคำเลยอ่ะหมูเด้งอ่ะวิ่งชนถังน้ำแล้ว อย่าให้กระเด้งไปทางโกโกวานะโกโกวาเป็นหุ่นยนต์ แย่แล้ว ถังน้ำอ่ะไปครอบหัวหุ่นยนต์โกโกวาซะแล้ว ดูสิหุ่นยนต์โกโกวาไฟช็อตหมดเลยทุกคน แบบเนี้ยหุ่นยนต์ทำงานก็เสียหายละสิแล้วใครจะไปช่วยงานไล่งานสวนในฟาร์มกัน ลาบูบูพยายามซ่อมแต่ว่าก็ซ่อมไม่ไหวนะเลยไปบอกหมูเด้งว่าไดโนเสาร์ตอนนี้หิวมากเลยหมูเด้งช่วยไปให้อาหารไดโนเสาร์หน่อยได้ไหม ดูเหมือนว่าหมูเด้งจะเข้าใจนะรีบวิ่งไปหาไดโนเสาร์รีบเอาอาหารไปให้ไดโนเสาร์อย่างด่วนเลย ลาบูบูฝากซ่อมโกโกวาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเร็วๆนะ นี่ไงหมูเด้งรถที่จะไปให้อาหารไดโนเสาร์น่ะ อยู่ตรงนี้นะหมูเด้งรีบวิ่งมาเร็ว
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะรถให้อาหารไดโนเสาร์มันอยู่ไหนนะ มันหายไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เด้งยังเห็นอยู่แวบๆเลย เอ๊ะใครเอารถให้อาหารไดโนเสาร์ไปไหนเนี่ย
สัตว์ประหลาดมาแล้วจ้า <laughs> วันนี้ฉันจะไปจับกินไดโนเสาร์ดีกว่า เราอะมาตัวร้ายอยู่แล้ว <laughs> หิวแล้วใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์น้อย เอาผัก เอาผัก เอาผักแสนอร่อยไปกิน เป็นอะไรไงล่ะ อร่อยสมใจไหมล่ะ แล้วก็แปลงร่างซะ ฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้วทุกคน เจ้า siren Head หัวตุ๊กแก เอาอะไรให้ไดโนเสาร์กินไม่รู้อะแปลงร่างเป็น siren Head เฉยเลย
หิวแล้วใช่ไหมเจ้าไดโนเสาร์น้อย เอามะพร้าวไปกินอร่อยอร่อยเลย
อยากกินนะไดโนเสาร์นี่มันอาหารแปลงร่างนะ
ได้เวลาแปลงร่างแล้ว
นั่นไงแบคคิโอโซรัสของเราอ่ะกลายเป็น siren Head หัวหลอดไฟคอยาวไปซะแล้ว นี่เจ้า siren Head หัวตุ๊กแกมันพยายามแปลงร่างไดโนเสาร์เราหมดจูราสสิกปาร์คเลยไหมเนี่ย
หิวแล้วหรือยังเจ้าทีเล็ก มีอาหารแสนอร่อยมาให้กิน ฮ่าฮ่าฮ่า
อยากกินเชียวนะทีเล็กไม่งั้นจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรอีกก็ไม่รู้นะไม่นะไม่
อร่อยใช่ไหมล่ะเนื้อสดๆของฉัน เตรียมตัวแปลงร่าง
แย่แล้วทุกคน ไดโนเสาร์ทีเล็กแปลงร่างเป็น siren Head หัวทีเล็กไปแล้ว
เตรียมตัวออกอาละวาดได้ siren Head ของฉันฮ่าฮ่า หิวกันหรือยังเจ้าหมูน้อย เอาแครอทแสนอร่อยไปกิน
แย่แล้วทุกคนสัตว์ต่างๆในฟาร์มของเราอ่ะถูกเจ้า siren Head หัวตุ๊กแกแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดหมดแล้ว แล้วใครจะมาช่วยได้
เด้งซุปเปอร์แมนมาแล้วจ้า เดี๋ยวเด้งออกไปจัดการเหล่าสัตว์ประหลาดเอง มันต้องเจอลำแสงหมูเด้งหน่อยเป็นไง ดูสีแสงออกจากตาเด้งด้วยนะ
พวกเรา มาแอบตรงนี้ก่อนดีกว่าได้ยินว่ามันมีซุปเปอร์แมนมาเหรอเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย อ้า โอ้
สุดยอดไปเลยน้องหมูเด้ง ในที่สุดเราก็ได้ลาวไดโนเสาร์ของเรากลับคืนมาแล้ว เก่งมากไปเลยซุปเปอร์แมนหมูเด้ง แล้วนี่อะไรอีกอะเนี่ย มีกระเป๋าสีแดง พุ่งเข้าสู่ดาวโลกของเรา นี่มันกระเป๋าอะไรทุกคน คุ้นมากๆเลย
เด้งแปลงร่างแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเด้งไปจัดการมันเอง
ทุกคน หมูเด้งอ่ะแปลงร่างเป็นไอรอนแมนซะแล้วว่ะ ดูท่าจะเก่งน่าดูเนี่ย นี่ยิงขีปนาวุธออกจากหลังเลยเหรอเนี่ย เป็นอาวุธใหม่ของหมูเด้งเองเหรอเนี่ย
คิดว่าข้าจะกลัวแค่หมูเด้งใส่เกราะหรือยังไงล่ะเข้ามาเลยเอ๋ อันนี้มันแท่งอะไรอ่ะเพื่อน ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแท่งอะไรเต็มไปหมดเลยอ้า มันระเบิดได้ด้วยอ่ะเนี่ยอ้า
เรียบร้อย สุดยอดไปเลยหมูเด้งไอรอนแมนแข็งแกร่งสมชื่อจริงๆ นี่ดูเหมือนว่าเจ้า siren head หัวตุ๊กแก มันเตรียมตัวจะหนีแล้วทุกคนไม่ได้การแล้วน้องหมูเด้งต้องรีบมาจัดการเจ้าตัวร้ายตัวนี้ก่อนนะ
ไม่มีปัญหาเด้งตื้อมันเองอีแน่อีแน่อีแน่ อีแน่เจ้าตัวร้ายตายซะเถอะอีแน่อีแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าหมูเด้งเดี๋ยวจะกลับมาแก้แค้นใหม่
สำเร็จในที่สุดแล้วก็จัดการลาวสัตว์ประหลาดแล้วคืนไดโนเสาร์แล้วกลับมาแล้ว แต่ว่าหุ่นยนต์โกโกวายังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยลาบูบูรีบซ่อมเร็วๆนะเด้งไม่ไหวแล้วมั้ง
พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป บ๊ายบาย